อ่ะมันจับเคลีไปแล้ว มึงจะเล่นอะไรสุ
กูได้หมดอ่ะ
เล่นเมดไป
มึงเล่นอะไร
อย่าหาทำมีหน้านะใจเย็นนะลูก
มึงจะเล่นอะไร
ไม่รู้ดิ
ฟาร์มไปเลย
โมเลนไหม อยากเล่นโมเลน
กูจะเล่นอะไรดี
<coughs>
แทงแล้วแหละ เอาอะไรดีเพื่อน
เอาเมดมาดีกว่า
เมจตัวไหนล่ะ
ตัวไหนก็ได้ได้หมดแหละ เฮ้ยเจอคิกซี่ตัวเมื่อกี้ไอ้นี่เลยนี่
อยากเล่นอยากเล่น อยากลองของ
ไอเย็ดเค โอ้โหแล้วลิงด้วยมึงเออ มึงมันอัจฉริยะ
สุด
ตีช้าอยู่นะมึง กูบอกเลย
ๆทำไมซานิดมากู
ไม่รู้ดิ ลมเหรอมั้ง คนผู้ชมคุณผู้ชมทำอะไรครับ ใช่คุณผู้ชมน่าจะโลมแหละ
คุณผู้ชมเล่นตัวเดิม
คุณผู้ชมเล่น
เท่ง
ไอเยเค
เล่นตัว คุณผู้ชมเล่นตัวเดิม
คุณผู้ชมเล่นอะไร เล่นอะไรนะ
ตัวเดิมอ่ะ แฟนอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เวนซานิ
ใช่นี่เปลี่ยนเราเหรอ
เอ้ย นี่คุณผู้ชมอยู่กับกูเนี่ยคุณผู้ชมมาดึงเวลกูแล้วเนี่ย คุณผู้ชมเตรียมร้านบัตรแดงแล้วเนี่ย มาเดินเล่นเฉยเลยคุณผู้ชม อะไรของคุณผู้ชมนี่
ไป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 
ว่า
เอาดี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 
เออ ไม่ได้เลย ออฟได้เลย ทีเดียว เออนั่นแหละแค่นั้นเอง
แค่นั้น
คือแบบ error แรงมาก เฮ้ย ไอสัตว์เมื่อกี้โมเลนไปแล้ววะ ลิงจ้าอย่ามานะจ๊ะ ฉันขอเถอะ ไอ้ซุก
กูขอโทษ กูขอโทษ
โอ้โหบวกล่างอีกแล้ว ออฟใช่ไหม
ไม่ได้โดนแข็ง กูไม่มีมานา
กูตายด้วยเนี่ย ได้ เอาดิ กูก็ได้เหมือนกันแหละ คิดว่ามึงโหดเหรอฮะ มึงขอเน้นๆที่หน้าเลยดิ
จัดมาดิ
จัดมาดิ ดีว่ามีอันนี้พอดี อุ้ยคาเฟนี่เอาบทแล้วเหรอ เดี๋ยวโพส
ลิงอยู่ไหนวะลิงลงล่าง
คาเฟนี่หาย คาเฟนี่หายด้วย คาเฟนี่อยู่นี่
นั่นนั่นนั่น บินจาเถอะวะ
คาเฟนี่ไล่ยิงกูแล้ว คิดว่าห้าวเป้งเหรอเพื่อนกูมาเยี่ยมเหมือนกันนะ
เฮ้ย
มึงมันสุดยอดครับ เรียบร้อย เอา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาถอยก่อนถอยก่อน ยิงกูทีโอ้ไม่ใช่ยิงกูที ต้องตีกูทีเลยใช่ไหม ตบกูที
จัด มาดิ
ตบกูทีปรีด ครับครับมาแล้ว บอกเลยยิงกว่านี้ก็เข้าหน้า
กูต้องการมานาเพื่อน
กูใช้มานาไปแบบตัวดี นี่เนี่ยลัดนักกูลัดหน้าด้านด้านอย่างนี้เป็นไง นี่มาดิมาดิมาดิ
เทงเทงมันลงล่าง
มาดิ
มันลงล่างเพื่อน
มาล่ามาดิมาดิมาดิ
ต่อต่อได้ดิได้
กูตอดอยู่
มันขโมยบามึงละ
เฮ้ยไม่ตายทีเดียว
ไปไหมไปไหม
เขาจะใส่กูแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้โหอย่างเยอะได้สองตัวมั้ง ไม่ได้วะอีกตัวหนึ่งไม่โดน
กูวิ่งช้า
ชัดดาว ไอ้ลินแม่งกระโดดเข้าหัวกูอย่างเดียวเลย มึงไม่ช่วยกันมั่งวะ
พิมพ์ไปได้แล้ว
แล้ว กูวิ่งไปทันกูก็บุญแล้วนะไอ้สัส จริงๆอ่ะมึงควรสลับกับ carry นะเออเลยเมื่อกี้ เนี่ยคนสลับกับ carry ได้แล้วเนี่ย carry โดนยิงเละเทะเลยในด้านบน
มาดิมาดิ มาดิ
กูอยู่ไกลมากเลยนะ
ว้าว ว้าวจะตายแล้วจ้า
ตายแล้วเนี่ย
แค่เกือบ แค่เกือบ
<laughs> แค่เกือบอย่างนั้นเหรอ
อย่าอยู่เด้ออย่าอยู่เด้อ ระวังนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรง แรงมากเพื่อน ถอยดิ
มันเอากูอีกแล้วเกือบไป
ใครมีเลือดเดียววะ
เอาระวัง ปล่อยเลนเลยก็ได้มั้ง อย่าเพิ่งปล่อยนะยื้อให้สุดชีวิตก่อนปล่อยเลยไปเลย
สุดละสุดละสุดละ
ใครก็ได้มารับเอ็นเลนแทนกูดิ กูแม่งโดนตลอดเลยสัส ให้กูยิงอย่างสงบสุขไม่ได้
ให้กูจับแทงมาก็จบแล้วเมื่อกี้อะ
นี่ไงมันจะมาเล่ากูแล้วแล้วเออยังไม่ได้ เมื่ออื่นคือเก่าคง ถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยออฟเอเลนนะมึงตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
<laughs> ผ่านหน้าไปหนึ่งทีดิ ต้องรอก่อนสักก่อน
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขอเน้นๆที่หน้า
มันมาแล้ว
ตายดิโอ้โหแม่งโดน
เอา
มันไม่ตาย นิดเดียว ได้แล้วได้แล้ว ได้ปะได้ได้ลิงด้วยลิงด้วยได้ลิงได้ลิง สวยครับพี่นี่อีกแจม อัดชาลีอะ
กูไม่ได้คิว
เอ้า
แอดซิดเฉย
เฮ้ยแบนห้าตัวแล้ว นี่มันเมดสายแอสซิดนี่หว่า
วิ่งโคตรช้าเลย ไม่น่าเอา cooldown มาเลยวะ
มึงต้องเอา damage เวทดิ รองเท้า damage เวทไปเลย เฮ้ยใจเย็นเด้อ ตายเลยเด้อ
กูตายเพื่อน เพื่อนกูตาย ตายซะที่ไหนเรา
นี่ double kill เลยนะเดินบนเลยเด้อฝากกันเนี่ย
เท่งกลางเท่ง
อยากโดนกระทืบมาครับ มาช่วยเพื่อนในข้างล่าง โอ้โหไม่ทันวะมึงบวกเร็วเกินเออเลย มึงบวกเร็วไปเออเลย แม่งเห็นกูพอดีเลย
คาฟินี่ยาวกู
ออฟช่วยกูก่อน
กูจะตายหาแล้วเพื่อนเอ้ย
ตายดีสัตว์
โง่
ห้าวเป้งเหรอเย็ดแม่ แม่ไอ้เหี้ยตีกูไม่ยั้งเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันเห็นกูแล้วเฮ้ย
กูถามจริง
มันจะเอากูแล้วเฮ้ยเอ้ยนี่ไงมันอยู่นี่เฮ้ย
กูถามจริง
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยดี เอ้ามึงปิวด้วยเหรอ
อ้าวโดนแข็งต่อหน้าดิ
<laughs> ลาก่อนดิ มาทำไมเนี่ยไอ้เลิก มาตายนะ กูเนี่ยมาตาย
กันวายก่อน ต้องเอาออกรองเท้าอะไรวะ
เรียบร้อยดีเออเลยโดนร้อยละ
ต้องออกรองเท้าอะไรเพื่อน
damage เวทไง <laughs> เออเลยกูโดนอีกแล้ว
เจ้ากอเวทนะ
damage เวทไปเลยเออ โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า กำลังกลับออฟออฟยื้อไว้ก่อนออฟ ออฟกลับ
อยู่สุดแล้วสุดแล้ว
ถอยเลย ถอยเลยถอย
สุดแล้ว
ไม่ทันหรอก
สุดแล้ว
กูกำลังดันบ้านอยู่เมื่อกี้ตัวที เฮ้ยได้ลิงถือว่าสวยอยู่ เฮ้ยยันแม่เนี่ย ขอสักทีแบบเน้นๆได้ไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหแม่งโดนสตันพอดีเลย โอ้เย็ดแม่นี่
เรียบร้อย
เออเลิกเอาดิได้นะน่ะ สวยเลยได้ด้วย เรียบร้อย <laughs> เวียรัด เออสวยงาม สี่สี่สี่เฉยเลย แมนแม่งฆ่าไปแปดตัวแล้ว ป่ามาแล้วจ้า
นี่ไงนี่ไง
ออฟออฟออฟอยู่ในวงไว้ กูยิงอยู่ยิงช่วยอยู่
โอ้โห
โอ้ เชี่ยเกือบตาย ไอเลนแม่งแรงจัดเลย
เอาดิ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 เพื่อน เอาดิ เอาดิ
เฮ้ยไอ้ลิงเกือบทุบกู
เอาดิ
เรียบร้อยดี
เรียบร้อย
โอ้ย flicker เข้าด้วยโคตรแรง เอ้ยเอ้ยเฮียเฮียแรงแรง เรียบร้อยดีไอสัตว์วิ่งมาอย่างนี้ วิ่งก่อนโมเลนวิ่งโมเลนหนี กูกะแล้วใช่ไหมต้องวิ่งมา เข้าไปไหม
ไม่
รอมารอมา ได้ออฟได้ สวย อย่าให้โดนอันตีกูอะกูบอกเลย เอ้ยเขาวิ่งหนีเพื่อน กูเจอลิง
ไปก่อน
ฮัลโหล
ไปก่อน ดาร์กดาร์กดาร์ก ทิ้ง
เดี๋ยว กูต้องการเลสตอนนี้
ว้าวเอเลน ไอ้เหี้ยเจลิงอีก
ออฟลิงโดนนั่นน่ะ
ว้าว
โดนลิงตบดิ
ตบแล้วไงตบแล้วไงตบแล้วไง ตบแล้วไงเรียบร้อย
โอ้โหเยี่ยมแม่งเห็นกูพอดีเลย สวัสดี ไหวไหม ได้อยู่บ้างนะ เป็นตาหักเธอลา มึงนิ่งๆดิ เย็ดเคซานิทำฝั่งนู้นหัวร้อนเฉย
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดีไปตามคำขอดี
เรียบร้อยดี หน้าแหกไปดิ
หมายถึงมึงเหรอ
โอ้โห ไม่ ลิง เท่งควรกลับบ้าน
กูกำลังอ้อม
ออมล้าง นั่นแหละนั่นแหละ
อ้อมอยู่มามามา
เรียบร้อยโดนแช่
เกือบไอ้สัตว์ เอาดิวิ่งวิ่งตามกูมาดิไอ้เหี้ยเอามาช่วยกู ช่วยกู ช่วยกู ช่วยกูดิช่วยกูดิโอ้ย ไอ้เหี้ยเกือบตายดักก็ สัตว์เอ้ยเสียววาบเลยเมื่อกี้
คาเฟนี่วะ
ไปไล่มันดิ
กูเป็นตัวอันนี้ให้ ปุ่มกดกดไม่ได้
สัตว์เอ้ย
เจริญพร ได้ดาร์กแล้วปล่อยได้ดาร์กแล้วปล่อย ไปปล่อยกลาง
น่าจะปล่อยกลางอยู่
ดันเลยแล้วก็แยกดัน
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน
ต้องแยกดัน เรียบร้อย
เรียบร้อยดีไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิเอาดิ ว้าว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 
เรียบร้อยดี
ไปตอดไปตอดเอ้ย <laughs>
มังกรยิงตายเฉย นี่แหละความโหดของร้ายยีความโหดของร้ายความโหดร้ายของโมลิน เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งมาลาดเฉยหน้าด้านๆเลย ไอ้เหี้ยเค ระวังกลาง
มากลางมันมากลาง
เออกำลังไป ถ้ากูโดนลิงตบนี่เรียบร้อย
หืม
ก็เลยตายเยอะกว่า
ว้าว
ถอยก่อนถอยก่อนเอเลนมา
โอ้โห
ใครก็ได้รับเอเลนให้กูที นี่ไง
เรียบร้อย
ใครก็ได้รับเอเลนให้กูที
ร้อยเรียบร้อย
รับให้กูทีกูจะตายแล้วเนี่ยเห็นกูเปล่าเนี่ย กูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแมวแล้วจะตายแมวแล้วจะตาย ตายของแท้ดิไอ้สัตว์อุ้ยเกือบไป
เรียบร้อย ไปไปไปดันดันดัน ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่มึงแล้วเพื่อน
เหี้ยค้างค้างค้าง เหี้ยค้างค้างค้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย
<laughs>
ดันดันเอ้ยเอาปอมล่างความล่าง เอาดิเอาดิเอาดิ
ดีอยู่ดี เอาเลนเลยเอาเอาเอาบูเลย
ใคร
มึงอะ
เอาทำไม
กูให้ไงไม่เอา
เฮ้ยถอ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 ย
วิ่งแล้วจ้ารอเหี้ยอะไรล่ะ
ต้องเอาบูแล้วแหละ
ขี้รัวๆเอาบูเลย
ดักเลยดักเลย ดักเลยรวบรวมแล้วดัก ได้ปะวะ
ไม่รู้ กูคือกูยิงรัวมาตอนนี้ ได้ไหมล่ะ ได้อีก มาดิ
มันมานี่แล้ว เพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ยมันมานี่กันหมดแล้ว
ไอเรื่องมันจะใส่กูไม่ใช่อะไรหรอก พูดปุ๊บก็ใส่เลย โอ้โหเรียบร้อยดิ กูบอกแล้ว เอาไหวไหม ถอยก่อนถอยก่อนเลยถอยถอยตายนะมึง ไอเลนไปหาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ถอยก่อนถอยก่อนเลยกลับบ้านเลยถอยตายนะไอเลนไปหาแล้วกลับบ้านเลย ไอเลนมันกระโดดใส่กูเลยเมื่อกี้ ต้องมีคนรับเอเลนให้กูตัวหนึ่งอะ เฮ้ยสกอร์เท่ากันแล้วนะมึง เงินห่างกันสี่พันนะ
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย เดี๋ยวเสียนอะป่วนสุดละตอนเนี้ย
สุดๆ มึงนี่จับไม้ก้าวมาดีกว่า
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย
ต่างคนต่างโดด
เหมือนกูจะไปให้มึงแช่เนาะอีดอก
แยกกันปอมไหม
ว่าเราต้องควรรวมกันนะไม่งั้นถ้าแยกดันแล้วกูโดนหลอยไม่รอดเหมือนกันนะ
ไปมังกรมังกร
ไม่ทัน
นั่นไงกลัวละ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ
โดนอยู่นั่นนะ
เดี๋ยวกูด้านล่างนะเว้ย
เอาว่ามึงต้องยุต้องยุเอามานี่ นี่ไงไอ้เหี้ยโดนล็อกอีกแล้ว
อืม ไปไปไปเพื่อน ไปไปไป ไป
ตายดิไอ้สัตว์ ถอยก่อนเลยตอนนี้ แลกกันอยู่หนึ่งหนึ่ง
ไปแล้วจ้า
แม่งมาแล้วไอ้สัตว์
มาอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย โอ้คาฟินี่ยิงแรงมาก ระวังลิงนะ
โอ้โหไม่ทันไอ้เหี้ย เรียบร้อยจบ
โอ้โหเย้ยกูสากันบ้าน ไม่เป็นไร เล่นไหมครับต่อ
ปิด stream แล้วเปิดใหม่ก่อน
อืมต้องรีเครื่องอ่ะกูบอกเลย
รีเครื่องก่อนใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
เออเออเออ